สวัสดีครับวันนี้จะพามา สอนการใช้งานเครื่อง heatransfer นะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นรุ่นสี่ สามแปดสี่ห้า นะครับผม จะเป็นตัวฟังก์ชัน auto open นะครับ ก็คือสามารถยกขึ้นเองได้อัตโนมัติเลย วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับผมหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจออุณหภูมินะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นหน้าจอเวลานะครับผม วิธีการตั้งอุณหภูมิและเวลานะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือกดที่ตัวเซตนะครับ กดหนึ่งครั้ง ก็คือการตั้งอุณหภูมินะครับผม ก็คืออุณหภูมิที่ตรงนี้นี่ร้อยห้าสิบองศา ก็คือสามารถปรับลงได้เลยนี่นะครับ ส่วนกดครั้งที่สองก็คือการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลาเวลาก็จะขึ้นสามารถตั้งได้เลยนะครับ แล้วก็พอตั้งเสร็จปุ๊บให้กดเป็นครั้งที่สามนะครับ เขาจะขึ้นอุณหภูมิกับเวลาข้างล่างนะครับผมอ่าตัวชิ้นงานตรงนี้นะครับ จะใช้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาเวลาแปดวินะครับผมอ่าตัวนี้กดลงได้เลย กดให้เขาดังให้แม่เหล็กเขาทำงานนะครับ ตรงนี้เขาจะดีดขึ้นเองอัตโนมัตินะครับผม นี่ครับผมจะให้ดูชิ้นงานนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาเซตตัวประมาณอ่ายี่สิบถึงสามสิบวินะครับ ลักษณะตัวเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า เป็นไซส์สามแปดสี่ห้านะครับผมหรือว่าทางลูกค้าจะเรียกว่าไซส์ เอ สาม ก็ได้นะครับ ครับผมโอเค นี่ครับ ชิ้นงานจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูเนื้องานใกล้ๆนี่ครับงานก็จะเนียนติดทนครับผม ขอบคุณครับ